แรงงานและผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวจะได้รับสิทธิการรักษาและเยียวยาอย่างไรบ้าง ในเรื่องนี้นางมรศรีใจรังสีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้ชี้แจงและให้ข้อมูล การเบิกจ่ายสิทธิประโยชน์กองทุนเงินทดแทน ที่เนื่องจากการทำงานดังนี้ครับ ค่ารักษาพยาบาลจ่ายเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น แต่ไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาท ในกรณีโรงพยาบาลรัฐจ่ายจนสิ้นสุดการรักษา กรณีโรงพยาบาลเอกชนสูงสุดที่ หนึ่ง ล้านบาทครับในกรณีหยุดงานจ่ายร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้าง สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนครับ สูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ปี กรณีสูญเสียอวัยวะได้รับร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้าง สูงสุดไม่เกิน สิบ ปีครับ กรณีทุพพลภาพได้รับร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้างตลอดชีวิตครับ ส่วนของกรณีเสียชีวิต หรือสูญหายค่าทำศพอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท และผู้มีสิทธิ์ได้รับร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้าง ระยะเวลา สิบ ปีและได้รับเงินบำเหน็จชราภาพกองทุนประกันสังคมครับ ส่วนในค่าฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานภายหลังการประสบอันตรายสำหรับลูกจ้างที่ได้รับการฟื้นฟูให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข ทั้งนี้นะครับทางสำนักงานประกันสังคมประชาสัมพันธ์ไปยังลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบและต้องการความช่วยเหลือจากสำนักงานประกันสังคม ก็ติดต่อไปได้ที่ศูนย์ประสานงานและช่วยเหลือแรงงานผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ โทรไปได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด เก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าห้าหก สองเก้าสองสาม ถึง สองเจ็ด ในวันและเวลาราชการครับ และนอกจากนี้นะครับยังสามารถติดต่อไปยังศูนย์ประสานงานและช่วยเหลือแรงงาน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวกระทรวงแรงงาน โทรศัพท์ไปที่หมายเลข ศูนย์สอง สองสามสอง หนึ่งสี่หกสอง ถึง สาม และ ศูนย์สอง หกหกศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ